เห็นใน TikTok มา แก้ปัญหาไฟเหลืองของไอ้ ojo นี่ มาดูกันว่าจะได้เรื่องไหม ดูไฟนี่ ไฟเหมือนคนกินกาแฟเยอะอะนะ สองฝั่งเห็นปะ เป็นเหมือนกันเหลืองทั้งคู่เลย เหลืองจริงๆนะ ไม่ใช่เอาสีทานะ เนี่ยล้างก็ไม่ออก เดี๋ยวเราก็เอากันสดๆเลย เขาบอกว่าฉีดนี่สัก 20-30 วิ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ ออกก็ไม่รู้นะ เขาว่าฉีดไอ้นี่ให้ทั่ว ออกปะวะ ดูกัน เฮ้ย เหลืองเหลืองออกจริงๆนะ ดู ซูม ออกได้ไงวะ ดูดิ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ เห็นเปล่า เนี่ย น้ำมันเหลืองออกจริงๆนี่ เออว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เราใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวน้ำยาสลายคราบนะจ๊ะ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย น้ำยาสลายคราบลงมาแล้วเป็นไง ตอนนี้ก็โอเคขึ้นนะ ถอยไปดูเทียบอีกฝั่งนึง นี่แค่น้ำยาสลายคราบนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ลองดูเคลือบเงาดิ เคลือบเงาได้เรื่องว่ะ จะฟิ้งหรือเปล่า นี่ขอทาอย่างนี้เลย ดูในคลิปมา ใส่กันเลย เพราะโคมเปลี่ยนนี่ก็หลายตังค์นะ โคมไฟนี่ รู้เปล่า รู้ตัวเปล่า ฮะ รู้ตัวเปล่า เขาบอกว่าให้ทาแล้วทิ้งไว้นานไหม อ๋อ สองรอบ สองรอบ แล้วก็เช็ดออกเคลือบเงา วิ้งยัง วิ้งยัง ใช้สองรอบนะ ใช้สองรอบ อีกรอบ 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 เดี๋ยวไม่วิ้ง เดี๋ยวไม่วิ้ง โอ้ แล้วไอ้รับขัดไฟหน้าจะอยู่กันยังไงวะเนี่ย รอ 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 โอเค มา นี่หลังขัดแล้ว เป็นไงบ้าง พอได้ไหม จากเหลืองๆไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ไง คนละเรื่องไหมถอยออกไปถอยไปดูไกลๆให้เห็นทั้งคู่ดิ ต่างอยู่นะ ราคาแค่นี้ เอาเรื่องไปใครสนใจก็ตะกร้าด้านล่างนะจ๊ะ ojo ojo